ครับ สวัสดีครับ Moto Story แล้ววันนี้เราจะมารีวิว S1000RR อีกหนึ่งคันนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ชื่อคุณ
ครับ ชื่อจุ๊บครับผม
จุ๊บเหรอครับ มี nickname ไหม
ครับ nickname เอาจุ๊บเนี่ยครับพี่
อ๋อมีชื่อเดียวเนาะชื่อจุ๊บใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
ครับ สวัสดีครับจุ๊บ
ครับ
ตัวนี้คือ S1000RR ปีอะไรครับ
ใช่ครับ ปีอันนี้ก็เป็น2016ครับพี่
ปี2016ตัวล่าสุดเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
แล้วมีตัวใหม่ออกมาหรือยังตัวเนี้ย
ตัวใหม่น่าจะเป็นสิ้นปีครับพี่
เป็นปีใช่ไหมครับ
จะเป็นตัว 2017ครับ
ครับ ตัวนี้
ครับ
ตอนจุ๊บได้มาราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตอนซื้อมาใช่ไหมพี่ก็ถ้า
ใช่ครับ
เดิมๆนะครับเดิมๆออกจากศูนย์อยู่840,000ครับ
840,000
ครับ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้จุ๊บทำอาชีพอะไรเอ่ย
ครับยังเรียนอยู่ครับผม
ยังเรียนอยู่เหรออยู่ชั้นไหนยังไงครับ
ครับ อยู่มหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ครับ
อยู่ปี
ปีสองครับผม
สองแล้วนะฮะคณะอะไรฮะ
ครับ คณะมนุษย์ครับสาขารัฐประศาสนศาสตร์ครับ
อ๋อโอ้โห
ครับ
ครับผมคันนี้แต่งอะไรมาแล้วบ้างครับคุณจุ๊บ
คันนี้ หลักๆก็จะมีล้อครับล้อเป็นล้อมาเชสครับพี่
ล้อแม็ก ครับผมตัวนี้เท่าไหร่ฮะ
ตอนได้มา150,000ครับ
แสนกับอีก5,000เลยเหรอ
ครับ
โอ้โห แสนกับอีก5,000
ครับ
ครับ แล้วอะไรต่อฮะ
แล้วก็จะมีเป็นกาดหม้อน้ำครับ
กาดหม้อน้ำข้างล่างใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อันนี้คือติดจากศูนย์หรือว่าซื้อข้างนอกนะ
ซื้อข้างนอกครับพี่
สีดำสีดำใช่ไหมไม่มีกี่สีครับกาดหม้อน้ำเนี่ย
ใช่ครับ กาดหม้อน้ำน่าจะมีหลายสีกันนะพี่แต่ผมว่าดำน่าจะสวยสุดครับ
อ๋อครับอืม
ครับ แล้วก็มี
ครับ อาชี้หน่อยอาชี้อาชี้
ชิลครับ มีชิลมาจิเคิลครับ
ตัวนี้มีกี่สีครับผม
ตัวนี้ก็รู้สึกจะมีเป็น ชิวจะมีเป็นเป็นลุ้งเป็นประหลอดเนี่ยครับแล้วก็มีดำแล้วก็เป็นใสครับ
อ๋อมีสาม
ครับ
สีใช่ไหม
ใช่ครับ
ราคาต่างกันไหมครับ
ราคาก็ผมว่าเท่ากันนะครับพี่
เท่ากันอยู่ที่เราเลือกเลย
ใช่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็18,500 บาทครับ
โอ้โหจำได้ถึงขนาดนั้น 18,500 บาท
ครับ
เราสติ๊กเกอร์เนี่ยฮะเพิ่มความแรง
สติ๊กเกอร์ ใช่ครับ
เป็นสายบันเทิง
ติดแล้วแรงพี่
ติดแล้วแรงเลยใช่ไหมฮะ จะรู้สึกว่าแรงโอ้อันนู้นโหดมากเลยอันนี้เลยฮะเนี่ย
<laughs> ครับผม
อ่านตัวเองครับอาจจะเซ็นเซอร์ได้นะฮะอ่านเองนะครับผมแล้วอะไรต่อครับ
แล้วก็จะมีเป็นท่อครับ
ท่อ
เดี๋ยวท่อ
ข้างหน้าหมดยังข้างหน้าหมดยัง
ข้างหน้าก็เดี๋ยวมีครอบเฟรมครับ
อ๋อมีครอบเฟรมตัวนี้
มีครอบเฟรม
นี่เป็นไฟบังคับเลยของ S1000 เลยก็คือถ้าใครติดซื้อ
ใช่ครับ
S1000 มาต้องติดตัวนี้
ใช่ครับของต้องมีครับถ้าไม่อย่างนั้นขาพอง
เพราะว่า ร้อนร้อนร้อนตลอดเลยฮะใช่ไหม
มากครับร้อนมากพี่
ร้อนมากเพราะต้องติดเลยใช่ไหมครับตัวนี้เป็นที่ว่าเหมือนคุณอุ๋ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คือจะออกมาถึง อะไรอะมันมีหลายแบบใช่ไหม
ยาวใช่ครับ แล้วก็จะมีเป็นเนี่ยครับพี่นี่เป็นพวก
ฮะ
อุดกระจกอันนี้เป็นของไลเทคครับ
ตัวนี้ล่ะ
ใช่ครับเป็นของไลเทคครับ
กระจก
ใช่ครับ
ครับ ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะแพงไหม
แล้วมีตัวนี้ก็รู้สึกตอนซื้อมารู้สึกจะ2,800ครับ
โอ้ผมนึกว่าประมาณ200-300 แต่ว่าอุดกระจก2,800ครับผม
ครับแล้วก็มีเป็นพวก
ครับอะไรต่ออีกฮะหมดอีกไหม
น็อต น็อตเนี่ยครับ
น็อต
แต่ยังไล่ไม่เสร็จครับยังไม่ได้เปลี่ยนอีก
อ๋อยังไม่ ตัวนี้ตกตัวละถึง5
ใช่ครับอันนี้เป็นน็อตของ
บาทไหม
ตัวละ100
น็อตตัวละ100นะครับ
โปโบครับโปโบ
เป็นไงฮะ ของแต่ง S1000 ครับต้องประมาณนี้ตัวละ100กี่ตัวเนี่ยลองไล่ <laughs> ลองดูว่าไล่ ฝนจะตกอีกฮะต่อไปฮะ
ครับแล้วก็จะมีหลักๆ
ท่อถึงยังท่อยังท่อเป็นของ
แล้วก็มีท่อครับ AR ครับ
เออะใช่ไหมครับ
ครับผม
คือถ้าขับไปก็จะเออะเลย
ประมาณนะครับ
อันนี้ชื่อเต็มว่า
ออสตินเลสซิ่งครับผม
ครับผมตัวนี้อยู่ที่
อันนี้เป็น slip-on ครับมัน
เป็นซิปออน
48,500ครับ
เฉพาะปลายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต่อไปแล้วทำไมสีมาเป็นแบบนี้เลยไหมหรือว่าเราไปทำอะไรมา
อันนี้ส่งไปไดใหม่ครับส่งไปที่ไดโวครับ
ครับ
ร้านไดโว
ครับแล้วค่าได้เท่าไหร่ฮะ
คาได
ค่าได้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ต้อง เดี๋ยวลองไปถามเจ้าของร้านนี่ทีครับ
อ๋อ มาถามเจ้าของร้านเอง
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกฮะข้างหลัง
ข้างหลังเลยพี่
ท่อ ไฟเลี้ยวล่ะไฟเลี้ยวได้เปลี่ยนไหมหรือว่าเดิมๆอ๋อยางใช่ไหมไฟ
ยังครับรอของอยู่ครับพี่ ใช่ครับ
ครับแล้วมีอะไรอีกฮะ
แล้วก็หลักๆนี่ครับพี่ นิ้วใส่มา
อันนี้ กันรอยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้กันรอยครับ
กันรอยนี้
ผมจำยี่ห้อไม่ได้พี่
200ได้ไหม200 200เท่าไหร่ฮะ
ชื่อ4,500
4,500ครับผม กันรอย4,500ครับ อันนี้คือติดมา
ใช่ครับเป็นของเดิมครับพี่
ถ้าเกิดจะซื้อออกจากศูนย์ก็คือจะต้องถ้าเกิดจะเอาคนซ้อนก็ต้องมาซื้อเพิ่มใช่ไหม
ซื้อเพิ่มครับซื้อเพิ่มครับ
คือหนึ่งคือจะต้องซื้อเบาะเพิ่มนะครับถ้าเกิดเราจะมีคนซ้อน
ใช่ครับแล้วก็ ใช่ครับ
แล้วก็พักเท้าใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็น วัฒนธรรมของ S พันเขานะครับผมไม่มีพักเท้าให้นะฮะเอาไว้ขี่คนเดียวนะครับ
ใช่ครับ
แล้วอะไรอีก
แล้วก็หลักๆก็น่าจะมีประมาณเนี้ยครับพี่
ครับ
เพราะว่า
กันล้มยังไม่ได้ใส่
ยังครับยังครับ
กันล้มยังไม่ได้ใส่
แล้วใส่เดี๋ยวล้มพี่ เพราะมันมีมันต้องใช้
เอาอ๋อ ถ้าใส่แล้ว
กลัวกลัวของมันมีแล้วมันต้องใช้พี่
ครับผมก่อนออกคันนี้มีขับอะไรมาก่อนครับ
ก่อนคันนี้ก็จะมีเป็น Hyperstrada แล้วก็เป็น Monster 796ครับ
แล้วทำไมถึงอ๋อขับแต่ค่ายยุโรปมาก่อนเลย
ใช่ครับเอ้ยก่อนหน้านั้นก็มีครับก็เริ่มตั้งแต่นินจา250ครับ
แล้ว
แล้วก็ขยับไปเรื่อย
เอางี้จุ๊บขับ ชอบความเร็วชอบมอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ๆถ้าชอบไหมพี่ ตั้งแต่ประมาณป.4ครับ
สวัสดีครับพ่อจุ๊บอยู่ที่ไหนครับ
ข้างในเลยครับ
ข้างในนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ นี่พ่อจุ๊บหรือเปล่าครับ
ครับผม
สวัสดีครับครับ
จุบนี่ จุบนี่ขับรถเป็นตั้งแต่ประมาณป.2กันนะ
ป.2ครับ
ใช่
แล้วคุณพ่อเห็นอะไรในตัวเขาครับ
ก็คือเขาชอบมอไซค์แต่เล็กเลย
แล้วที่ห่วงที่สุดนี่คืออะไรครับ
โอ้อุบัติเหตุนี่เป็นห่วงที่สุดเลย
แล้วบอกเขายังไงครับ
ก็ เวลาออกจากบ้านก็บอก เบา <laughs> แต่เบาไม่ได้เด็กน้อยรู้อยู่
แล้วก่อนที่จะดูรุ่นนี้ก่อนที่จะมาเอา S พันนี่คือดูตัวอื่นไหมสปอร์ตตัวอื่นได้ดู
ดูครับ
อ่า
ไม่มี GSX แล้วก็มี ZX10 ตัวใหม่ครับ
สามตัวที่เราดูอยู่แล้วทำไมถึงมาเป็นที่ตัวนี้ครับ
ใช่ครับ ก็
เพราะว่า
คำนวณราคา แล้วก็พวกระบบอะไรของรถนะครับหลายอย่างเหมือนกันครับแล้วผมว่า
ครับ
ถ้าว่าซื้อเป็นตัวนี้คุ้มกว่าครับ
คุ้มกว่า
ใช่ครับ
จบไหมคันนี้จบไหม
ถามว่าจบไหมผมว่าน่าจบนะพี่
ถ้าไม่จบ <laughs> ต้องจบแล้วใช่ไหมว่า
<laughs> ต้องจบนะครับ
ก็คงที่สุดแล้วมั้ง
ใช่พี่
คันนี้เคยขี่มา top speed เท่าไหร่
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยลองกลัว
กลัวครับ
นะครับดู
มันเป็นเสี้ยววิพี่ถามว่าถ้า speed ใครก็ทำได้พี่แต่มันอันตรายครับผม ไม่ทำดีกว่าพี่
ไม่ทำแต่เคยขี่สูงสุดเท่าไหร่
ใช่ครับ เคยขี่สูงสุด แบบแป๊บๆนะพี่สี่เกียร์ก็มี200 240 250ก็ สบายพี่แต่ผมพอเลยครับ แล้วก็มีครั้งเดียวพี่
พอเลยใช่ไหม
พอครับไม่ไหวครับกลัว
แปลกมากนะครับจากที่เด็กวัยรุ่นปกติที่เขาจะขี่กันหามีแต่คนถามถึง
ครับ
top speed กันว่าจะขี่กันได้เท่าไหร่แต่เด็กคนนี้
ครับ
รู้จักรถตัวเองรู้จักตัวเองรู้จักที่จะ safe เนาะ
ครับ
ผมก็ไม่แปลกใจที่ว่าที่บ้านเขาอนุญาตให้ซื้อรถได้หลายคันแล้วก็เขาไว้วางใจในการขับขี่ขนาดนี้แล้วเรื่องที่ว่ายกหน้าเราเป็นไงพ่อกับแม่รู้เรื่องไหม
ครับ ครับ รู้ไหมรู้ครับ
รู้เห็นเลยเหรอ
รู้ครับรู้เลยครับ เขาก็จะ
แล้วเขาว่าไง
เขาก็เตือนครับเตือนตักเตือนตลอดครับ
โอ้แม่นี่บ่นตลอด
บ่นเรื่องอะไรฮะ
เรื่องขับรถนี่แหละกลัวอันตราย
แต่คุณพ่อทราบอยู่ใช่ไหมว่าจุ๊บเขาชอบเป็นชอบยกหน้า
อัน ห้ามไม่ได้ห้ามไม่ได้
สายอะไรครับคุณพ่อ
ยกครับ
อ่า แล้วนอกจาก พ่อแม่แล้วมีใครเตือนอีกไหมเพื่อนล่ะเพื่อนเป็นไง
มีครับก็จะมีเป็นพี่ที่สนิทกันที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ มีคนเตือนตลอดครับจะมีก็มีนี่พี่คนนี้ก็คอยเตือนครับ
สวัสดีครับใครครับเนี่ย
นี่เป็นพี่ครับ วุฒิครับผม ครับ
ครับเขาก็เตือนตลอดแล้วแต่เราก็
ใช่ครับ ยกครับ
อ๋อ ก็ยังจะยกอยู่
ครับ
เพราะอะไรอ่ะเพราะถึงยก
มัน ธรรมดาพี่อารมณ์วัยรุ่นครับ
อารมณ์วัยรุ่น
ใช่ครับมันก็ต้องมีบ้างครับ หลุดกรอบนิดนึง
แล้วเรายกนี่รู้สึกยังไง
รู้สึกถามว่ารู้สึกยังไงใช่ไหมพี่รู้สึกดีครับ <laughs> มันสนุกครับพี่คือมันเป็นเหมือนแบบความชอบส่วนตัวมากกว่าครับถามว่าถ้าอันตรายไหมยกล้ออันตรายอยู่แล้วครับ
มันเป็นยังไง
แต่อยู่ที่เรา control ครับ เรา control ได้ มันก็ดีครับแต่ถ้า เราไม่ชินอยู่ดีมายกนะครับก็อันตรายครับ
อืมนี่ฝึกนานไหมฮะ
ครับ ฝึกนานไหมผม ถูกก็เริ่มตั้งแต่รถเล็กอะครับยกตั้งแต่รถเล็กไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
อ๋อไม่ได้บอกว่าคันนี้มาผมก็มาหัดจากคันนี้เลยไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าเราเคยขับมายกมาก่อนแล้ว
ใช่ครับเคยยกมาก่อนหน้านี้ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ ก็คือมอนเตอร์เคยยกมาก่อนแล้วมอนเตอร์ไฮเปอร์
ยกครับ ยกครับ <laughs> ยกครับ
ยกอันนี้ก็ ยกครับ ก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าตอนนี้พ่อก็ขับรถอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
พ่อขับรถอะไรอ่ะ
ช่วงนี้ก็เข้าป่าครับเข้าป่าช่วงนี้ไปเขาไปป้าไปสายวิบากครับผมขี่ KLX 250ครับ
อ๋อแสดงว่าทางบ้านก็คือชอบความเร็วกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ชอบการขับขี่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะที่บ้านเขาจะสนับสนุน
ครับผม <laughs> ครับ
แสดงว่าพ่อชอบยกไหม ยกอะไร อ่ะ ไม่พูดครับผม โอเค
ยกได้ครับถามว่าอยากยกยกได้ทุกคนยกได้หมดครับแต่อยู่ที่ทักษะของแต่ละคน แล้วก็อยากเน้นเรื่องความปลอดภัยมากกว่าครับ ก็คือมันถามว่าจริงๆมันใช้เวลานานครับมันไม่ใช่ว่าแค่เรามาฝึกมัน2
มันมีสิทธิ์พลาดได้อืม
วันแล้วเราจะยกได้ครับ ต้องทำความคุ้นเคยกับรถรู้กำลังรถ
อืม
รู้ใจตัวเอง ต้องมีทักษะ ในการเรื่องการขับขี่ด้วยครับ ความปลอดภัยคนรอบข้าง
อืม
ต้อง จะหลายอย่างครับ
อืมครับกว่าจะถึงวันนี้ได้
ครับผม ใช่ครับยังไม่นิ่งก็ต้องกิ้งไปก่อนนะครับพี่
แต่กิ้งคันนี้คงไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
<laughs> ต้องห้ามครับต้องห้ามเลย
แค่น็อตก็ตัวละร้อยแล้วเนาะ
กิ้งไม่ได้บอกตัวเองกิ้งไม่ได้
คันนี้ก็ไม่ได้แล้วพ่อกับแม่บอกว่า
<laughs> ไม่ได้ครับ โดนไล่ออกจากบ้านแน่พี่
อย่างเงี้ยต้องระมัดระวังกันนะครับ
<laughs> ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับจุ๊บครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ